วันนี้ Open Smile Tour จะมาอัปเดตแลนด์มาร์กยอดนิยมของแม่ฮ่องสอน เมืองสามหมอก 2025 ให้ทุกคนวางแผนเที่ยวล่วงหน้ากันสำหรับฤดูท่องเที่ยวปีนี้นะคะ ทุ่งดอกบัวตอง ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ดอกบัวตองเหลืองสะพรั่งทั้งภูเขา บนดอยแม่อูคอ ที่นี่เป็นทุ่งดอกบัวตองที่ใหญ่ที่สุดในไทย หมู่บ้านรักไทย หมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลสาบ บรรยากาศยูนาน ลองจิบชา พร้อมชิมขาหมูหมั่นโถว ห้ามพลาด วัดจองคำ วัดจองกลาง สองวัดคู่บ้านคู่เมือง สถาปัตยกรรมไทยใหญ่สุดงดงาม ริมหนองจองคำ วัดพระธาตุดอยกองมู แลนด์มาร์คสัญลักษณ์แม่ฮ่องสอน จุดชมวิวเมืองแบบพาโนรามา และเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องมาสักการะ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว ชมวิถีชาวปาด่อง ไฮไลท์ห่วงทองรอบคอที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลก ปางอุ๋ง สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ล่องแพ ชมหมอก ท่ามกลางทิวสน และหงส์คู่แสนสงบ สะพานสุตองเป้ สะพานไม้ไผ่ยาวที่สุดในไทย ศรัทธาและความงาม ท่ามกลางทุ่งนา อธิษฐานแล้วสมหวัง นี่คือบางส่วนของแม่ฮ่องสอน 2025 เท่านั้นนะคะ อยากเที่ยวครบ จองกับเรา Open Smile Tour จองเลยค่ะ